ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปความรักนะคะของ ชาวราศีนะคะกรกฎนะคะ นุ่นนับวันที่แบบสากลนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่1ถึง15 มีนานะคะ จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเราขอเช็คพลังงานนะคะ ของเขาคนนั้นของคุณก่อน ที่นี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูว่าเป็นแนวทางนะคะEmperor นะคะ8ดาบ The Sun นะคะ7ไม้เท้านะคะดูพลังงานของคุณนะคะ6ถ้วยนะคะKing ไม่ใช่ดิ Queen ไม้นะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็The Magician พลังงานของเขาเนี่ยเป็น Emperor ก็คือมีโก้มีฟอร์มนะคะ แล้วก็อาจจะปากหนักหรือช่วงนี้เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ เขาดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ แล้วก็อาจจะไปโฟกัสที่การงานนะคะ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ที่ดีก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเนาะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือเขาเองเนี่ยกำลังจะประสบความสำเร็จ หรือเขาเป็นคนโดดเด่น มีชื่อเสียง มีคนรู้จักเยอะนะคะ โดดเด่นไปที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ แต่เน้นไปที่ธาตุไฟนะคะ คนคนนี้ทำงานเก่งบ้างานนะคะ ช่วงนี้เขาจะไปโฟกัสที่งานหรือจะมีการแบบแข่งขันในชีวิตนะคะ เขาอาจจะบล็อกคุณหรือเขาอาจจะบล็อกความรู้สึกนะคะ เป็นคนเปิดใจยากพอสมควรเหมือนกัน ตัวคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆ คนรักเก่ารักต่างวัยนะคะ หรือคุณอาจจะมีโมเมนต์แบบเด็กๆเนาะ ช่วงนี้คุณรู้สึกคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ แต่คุณก็มีความลับอะไรบางอย่างที่ ซ่อนไว้นะ รวมถึงคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ช่วงนี้ อาจจะเป็นคนเก่งมากๆด้วยทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ คุณทำอะไรได้หลายอย่างแล้วดูน่าค้นหาดูลึกลับในบางที ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆค่ะ การงานก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีงานเก่าๆ มีเพื่อนเก่าๆนะคะ อาจจะมี ช่วงได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอคนเก่าๆด้วยนะคะ ในชีวิตเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ใช่แนวโน้มความสัมพันธ์ ก่อนหน้านี้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิเรื่องราวมันเป็นมายังไง Lover ค่ะ ห้าไม้เท้าค่ะ 2ไม้เท้านะคะ คิงถ้วยแล้วก็9ถ้วย ความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณมีความรักให้ใครสักคนหนึ่งนะคะรักมากๆเปรียบเสมือนคู่แท้นะคะถูกมัดถูกทำบุญถูก เขาเรียกว่าอะไรพรหมลิขิตนะคะทำให้มาเจอกันแต่อยู่ๆมันมีปัญหาอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันต้อง บล็อกการปิดกั้นความรู้สึกหรือคนวุ่นวายในชีวิตความสัมพันธ์ของคุณมากเกินไปอาจจะมีเรื่องราวของระยะทางและความไม่เข้าอกเข้าใจกันได้กันด้วยนะคะคุณมีความรักให้เขาคุณรู้สึกคิดถึงเขามากๆนะคะ แต่ คุณอาจจะ ไม่สามารถทำอะไรได้ดังใจสักเท่าไหร่อ่ะมันเหมือนตัวเขาเองมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือเขาเองเนี่ยรักอิสระชอบอยู่คนเดียวก็ได้หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมานานแล้วนะคะ เรามองว่าคุณอาจจะทะเลาะกับคนรักนะคะหรืออาจจะมีปัญหากับความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะหรือมีเรื่องของระยะทางหรือมันดูสับสนวุ่นวายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ในช่วงวันที่1นะคะถึง15มีนาคมนี้นะคะความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร อัศวินดาบค่ะ Lover 2ไม้เท้า 4ไม้เท้าค่ะ9ไม้เท้านะคะ4ถ้วย ควีนไม้ และ3เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันนะคะมีการ take action หรือมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกระทันหันก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่จะต้องเลือกก็ได้นะคะหรือความรักของคุณนะคะกับคู่ของคุณกับคนรักของคุณอาจจะมีช่วงของการห่างกัน หรือในคนที่ห่างกันอาจจะกลับมาปรับความเข้าใจกันมีโอกาสพูดถึงเรื่องของความรักการสร้างครอบครัวค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะแต่มันยังมีสถานะการบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือมันมีอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังเหนื่อยอยู่ คุณมีปมในใจอ่ะ คุณอาจจะคิดถึงใครบางคนนะคะหรือคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาก็ได้มีคนพยายามหยิบยื่นความรักให้คุณนะคะแต่คุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจหรือคุณอาจจะเคยคิดคุณนั่งคิดถึงเรื่องราวเก่าๆก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้ค่ะมันจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานคุณอาจจะห่างกันไม่มีเวลาให้กันนะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดปัญหาก็ได้ มันอาจจะมีเรื่องของเงินผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่า คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการงานหรือความสัมพันธ์นี้ค่ะอาจจะมีเพื่อนเข้ามาช่วยนะคะ หรือมันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญในการที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณห่างกันก็ได้ เหมือนมันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดให้คุณเศร้านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าจะต้องแบ่งเรื่อง เวลานะคะไปทำงานด้วยก็ได้ ความรักเนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจกันจริงๆ ถ้าไม่เข้าใจกันเนี่ยมีปัญหาได้ทันทีเลยนะคะ เพราะดูเหมือนว่ามันยังมีความแบบคุณรักกันอะแต่มันจะใช้ความรักอย่างเดียวไม่ได้เนาะมันยังดูเหนื่อยๆอะค่ะ บอกว่าคุณกับเขาคนนั้นของคุณเนี่ยมีความกังวลใจอย่างมากๆนะคะ หรือคุณมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะต้องเป็นรักที่ต้องเลือกนะคะ หรือถ้าเขามีคนอื่นเข้ามานะคะ คุณอาจจะได้รับชัยชนะก็ได้ หรือให้คุณสังเกตดีๆว่าคนที่คุณดิวอยู่อะค่ะเขามีครอบครัวเขามีคนรักเขามีแฟนอยู่ไหมนะคะ ลองสังเกตดูหรือเขามีคนอื่นไหมนะคะ ถ้าคุณสังเกตแล้วคุณพบอะไรบางอย่างเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกกังวลใจว่าถ้าเขามีตัวเลือกเข้ามาเขาจะเลือกคุณไหม แต่เราบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวอักษรของเขานะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีตัวอะไรบ้าง มีตัว D ค่ะออ่างตัว O ค่ะพอพานฮอนกฮูกตัว Y นะคะ ตัว X นะคะ ตัวนอหนูแล้วก็ตัวกอไก่นะคะ มีวันจันทร์ จันทร์นะคะ อังคาร พุธ พฤหัสนะคะ ศุกร์ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีเมถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะใช่ธาตุดินสีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นไปที่ธาตุไฟนะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัว แอดไลน์นะคะ หรือใครนะคะอยากร่วมทำบุญนะคะหนังสือสวดมนต์นะคะ แอดไลน์ได้เช่นกัน หรือใครอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ เพื่อเป็นการร่วมบุญได้รับของไปใช้รวมถึงนำเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำบุญนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะมาเจลมะขามป้อม1หลอด69 2หลอด100ทักไลน์นะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย